หรือเวลาคุณพูดว่าผมรับงานยกขา ถ้าวันหนึ่งผมจะรับผมอาจจะไม่มีกินผมอาจจะต้องทำเพื่อเลี้ยงแม่มันก็คือเรื่องของผมเขาบอกว่าน้องคนนี้ไม่มีผลงานยังไม่ได้เล่นนี่ไม่ได้ถ่ายนี่อันนี้ลักษณะของเขานะครับแต่ว่าผมไม่อยากทำแบบ เหมือนกับเขาเพราะว่ามันดูแล้วมันทุเรศ มันดูแล้วมันแบบ พิธีกรอะไรทำตัวอุจจาตาขนาดนี้ก็พูดตรงๆนะดูแล้วแบบดูแล้วแบบดูเรื่องโทรศัพท์ปาหน้าจออ่ะหรือเอาโทรศัพท์เขวี้ยงอ่ะ คือพูดจากันนักกันแหนแทนคำดาราว่าอีนั่นอีนี่สมควรปะ อีนั่นอีนี่เวลาคุณโดนเรียกว่าอีนั่นอีนี่อ่ะอ๋ออาจจะชินเพราะวงเวียนของคุณพูดอีนั่นอีนี่ไงเอออาจจะชินหรือเปล่าคุณอาจจะไม่เจ็บแต่คนอื่นน่ะก็มันก็วัดกันได้ว่าคนคนนั้นโตมาแบบไหนอะครับใช้คำพูดแบบไหนโตมาดีกว่าเนาะถามว่าในใจผมโกรธไหมโกรธมากอยากจะแบบยอมรับนะว่าผมอยากจะจะต่อยคุณแต่อยากต่อยแบบ ถูก ให้มันเป็นการกีฬาอืมให้มันมีมีเวทีมวยแล้วคุณกับผมมา fighting กันก็ได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ไหวแล้วอะเหมือนผมได้แบบพูดให้ทุกคนได้ยินว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์แล้วอะครับแล้วทุกคนพร้อมที่จะรับฟังผมอะไรเงี้ย ขอบคุณจริงๆที่แบบวันนี้มีเพื่อนเข้าใจแล้วอะครับ เอาจริงๆมันไม่ใช่ต้องบอกกันว่ากล้าพูดได้เลยว่าไม่ใช่ครั้งแรก ผมจะบอกว่า ในเมื่อตอนนี้เขาบอกว่าให้ไปย้อนดูวิดีโอสมัยที่ผมเคยไปออกรายการของเขาอะนะครับขอพูดที่นี่เป็นที่แรกนะในเรื่องนี้เขาบอกว่าให้ไปย้อนดูรายการล้วงสักอย่างหนึ่งของเขาให้ไปดูเลย แล้วแบบทุกคนจะรู้คำตอบยิ่งให้ทุกคนไปดูอะคุณนั่นแหละจะยิ่งดูผิดในทุกๆครั้งเอาจริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ข่าวแรกที่ผมเคยมีข่าวกับพี่ผู้ประกาศข่าวคนนึงเนาะ ก็ไปออกรายการเขา อืมอันเนี้ยยังไม่เท่าไหร่พอมาเจอกับข่าวพี่ดีเจ ทำไมต้องมีเรื่องเราแทรกเข้าไป พอมากรณีล่าสุด มัน มันน่าจะมากไปละ คือคุณอย่ารู้ว่า ผมมี partner ก็คือน้องทอยทอยเนาะ คุณใช้โอกาสตรงนี้ในการพูดถึงคนที่เล่นคู่กับทอยอยู่แล้วมันชัดเจนมากคำว่าพระเอกนายเอกเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดว่านายเอกเขาบอกว่าพระเอกคุณอย่าลืมนะครับว่านักข่าวผู้ประกาศข่าวท่านนี้ไม่มีสติทุกครั้งอยู่แล้ว ที่เวลาเขาโพสต์อะไรไป เขาจะโพสต์ผิดเพี้ยนเพราะว่าเขาไม่ได้ไตร่ตรองทำไมใช่ไหมครับ เขาบอกว่าก็ผู้จัดส่งมาหลุด คุณพลาดเองทุกอย่างแล้วคุณก็มาแถแก้ตัวไปเรื่อยๆ เจ็ดแปด ปีที่แล้วการที่ผมจะบอกว่าผมชอบผู้ชาย หรือชอบผู้หญิงมันก็เป็นเรื่องของผม ผมยังไม่พร้อมใจที่จะเปิดมันก็คือเรื่องของผม ยุคนั้น แอล จี บี ที ยังไม่เป็นที่ยอมรับ คุณอย่าลืมว่าสถานสถานภาพผมผมเล่นละครอยู่ ผมเล่นเป็นพระรอง บทบาทมันก็มีความสำคัญกับผู้เสพ เพราะฉะนั้นแบบอย่าตัดสินคนจากที่เอาง่ายๆนะ คุณเป็นผู้ทำนายดวงชะตาของโลกเหรอครับ คุณถึงจำเป็นที่ต้องรู้เรื่องทุกอย่างของทุกคนทุกเม็ด แค่เขาพูดว่า รายการของเขาเลือกสัมภาษณ์เฉพาะดาราดังๆ พระเอก นายเอก คุณคิดว่าคุณอยากจะสนับสนุนพิธีกรที่เป็นแบบนี้ไหมล่ะครับ นักแสดงทุกคนไม่สามารถเลือกบท ผมอยากเป็นพระเอกครับ หนูอยากเป็นนางเอกค่ะ คุณจะคิดไหมว่าดารา เขาน้อยใจเป็น ตัวละครทุกคนนักแสดงทุกคนมีความสำคัญ คุณอย่ามาพูดว่า ถ้าคุณคิดว่ารายการของคุณอะจะสนับสนุนและพูดแต่ดาราที่ดัง ๆ คุณมันไม่ต้องผมคนเดียว คุณคุณลองสงสารคนอื่นที่เขาแบบเป็นตัวประกอบอะบางคนเขาเก่งแทบตายอะวันนี้เขายังเป็นเอ็กซ์ต้าอยู่เลย ก็มีให้ทำยังไงอะเออชีวิตมันเลือกไม่ได้ แต่มันเลือกที่จะทำแล้วก็ดำรงอยู่ตรงนั้นได้ครับ เพราะว่าทุกคนรักในอาชีพของตัวเองแล้วครับ หรือเวลาคุณพูดว่าผมรับงานยกขา ถ้าวันหนึ่งผมจะรับ ผมอาจจะไม่มีกิน ผมอาจจะต้องทำเพื่อเลี้ยงแม่ มันก็คือเรื่องของผม ผมไม่ได้อยากจะบอกให้คุณไปบอกให้คนอื่นรับรู้ แต่คุณรู้ไหมว่าอาชีพทุกอาชีพ ถ้าเขาต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดแทนคนอื่น อย่าไปในเมื่อคุณยังไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังใช้คำพูดที่เหยียดคนอื่นนะคุณก็ไม่ไม่เหมาะกับการทำงานแบบนี้เขาบอกว่าผมอะเคยมีปัญหากับเขา ให้เขาเอาหลักฐานตรงนั้นมา โอ้แต่ต่อให้มีปัญหานะ ผมคิดไม่ออกผมจำไม่ได้นะ ต้องถามว่าคุณอะมีปัญหากับทุกๆคนหรือเปล่า เขาบอกว่าน้องคนนี้ไม่มีผลงานยังไม่ได้เล่นนี่ ไม่ได้ถ่ายนี่ อันนี้ลักษณะของเขานะครับ แต่ว่าผมไม่อยากทำแบบเหมือนกับเขาเพราะว่ามันดูแล้วมันทุเรศมันดูแล้วมันแบบพิธีกรอะไรทำตัวอุจจาตาขนาดนี้ก็พูดตรงๆนะดูแล้วแบบดูแล้วแบบดูเรื่องโทรศัพท์ปาหน้าจออะหรือเอาโทรศัพท์เฟี้ยงอะคือพูดจากันนักกันแหนแทนคนแทนคำดาราว่าอีนั่นอีนี่ สมควรปะอีนั่นอีนี่ เวลาคุณโดนเรียกว่าอีนั่นอีนี่อ่ะอ๋ออาจจะชิน เพราะวงเวียนของคุณพูดอีนั่นอีนี่ไงเอออาจจะชินหรือเปล่า คุณอาจจะไม่เจ็บแต่คนอื่นน่ะก็มันก็วัดกันได้ว่าคนคนนั้นโตมาแบบไหนอะครับ ใช้คำพูดแบบไหนโตมาดีกว่าเนาะอ่าผมจะบอกนะครับว่าที่คุณบอกว่ายังไม่ได้เล่นนี่อ๋อแถลงข่าวแม่นาคไปแล้วครับ ไม่บอกว่ากันว่าค่ายอะไร แล้วก็แทรกไปแล้วว่าเปิดตัวพระเอกนายเอกไปแล้ว สื่อข่าวเป็น ยี่สิบแล้วครับ มาลุมล้อมแล้วรู้แล้วว่าผมเป็นนายเอก รู้แล้วว่าทอยเป็นพระเอก คุณจะบอกว่าก็พูดถึงพระเอก คุณบิดเบือนไง อืมหรือคุณสติไม่ดีเพราะว่าคุณก็หลุดเองว่าผู้จัดส่งข่าวให้คุณ คุณไม่มีสติในการเสนอนำเสนอข่าวอยู่แล้วอืมพลาดเพราะว่าคุณก็เป็นนักแสดงที่ ไม่เก่ง
แล้วหลังจากที่เขาพูดผลกระทบที่มันมาถึงเรา
ครับ
มีอะไรบ้าง
วันนี้ยายเปิดทีวี คุณยายผมดูทีวีอยู่บ้าน วันนี้เขาไม่คุยกับคนทั้งบ้านเลยครับ เขาซึมกับการที่ลูกเขาโดนพิธีกรท่านหนึ่ง ด่าอยู่นั่นไม่ต้องผมไม่ไม่ต้องผมนะที่รู้ตัวคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับเวลาเขาดูเขาก็รู้ว่าเฮ้ย คุณกำลังหมายถึงลูกเขานี่ ลูกเขากำลังเล่นซีรีส์เรื่องนี้นี่ มันเป็นข่าวที่เราตอนที่คนที่แทงคนตายกำลังเกิดนี่เหตุการณ์มันใกล้เคียงลักษณะรูปรูปลักษณ์ลักษณะที่คุณกำลังพูดมันหมายถึงลูกเขาแล้วผมก็รู้ตัวเอง คุณจะบอกว่าผมมาสร้างภาพร้องไห้ คนกำลังบีบเค้นน้ำตามันดูออกครับการร้องไห้ของคนแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน อย่าเอา ความคิดของตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการเป็นเหตุผลความถูกต้อง
ครอบครัวเรามาก
ตอนแรกอะพี่ มันมันผมเนาะผมปุ๊บแม่ก็รู้แล้วแหละ แม่ร้องไห้อันเนี้ยเจ็บเลยต้องออกมาแล้วล่ะ แต่วันนี้ยายซึมผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะสามารถทำให้คุณออกจากวงการได้การเป็นทำงานตรงนี้ได้มันอยู่ที่คุณจะรู้ตัวเองแล้วอะครับผมถึงบอกว่าตัวผมอะไม่สามารถสอนคุณได้แล้วถามว่าในใจผมโกรธไหมโกรธมากอยากจะแบบ ผมอะยอมรับนะว่าผมอยากจะอยากจะต่อยคุณแต่อยากต่อยแบบ ถูก ให้มันเป็นการกีฬาอืมให้มันมีมีเวทีมวยแล้วคุณกับผมมา fighting กันก็ได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ไหวแล้วอะถ้าคุณทำต้องทำที่ถ้าคุณต้องทำให้ให้ครอบครัวผมรู้สึกมันมีผลกระทบแบบเนี้ย ผมต้องออกมาปกป้องแล้วอะ
เขาได้มีการติดต่อมาขอโทษเราบ้างไหม
โอ้ยเขาไม่ขอโทษครับเขามีแต่จะตอกย้ำแล้วก็หัวเราะหัวเราะกิ๊กกักกับเพื่อนเขานั่นแหละในรายการอะไรอย่างเงี้ยว่ามองว่ามันเป็นเรื่องตลกสำหรับเขาอะไรเงี้ย ไม่ตลกครับ ลองมองเรื่องของคนอื่นเป็นเรื่อง ความจริงจังบ้างเอาง่ายๆถ้าคุณหัดมีความจริงใจต่อคนอื่นนะคุณจะจริงจังแล้วคุณก็จะแบบ คุณจะเข้าใจความรู้สึกของคนนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณแต่จะได้เรตติ้งดีสปอนเซอร์เข้าแล้วฉันได้เงิน ลองคิดถึงคนที่เขา พังเพราะคำพูดของคุณและเขาไม่เหลืออะไรเลยไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่เขาพวกเขาเหลือ คือความดีที่เขามีมากกว่าคุณหลายเท่าแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นความดีของคุณเลยครับคุณลองคิดดูนะว่าตั้งแต่แรกที่คุณเข้ามาเป็นพิธีกรอ่ะ คุณได้ทำอะไรดีๆให้คนบ้าง ถ้าคุณจะสร้างเรตติ้งให้รายการคุณมันสนุกสนานด้วยปากของคุณ ก็แล้วแต่ละกันครับถ้าอยาก รวยอยากได้เงินอยากสนุกกับตรงเนี้ยแล้วมันทำลายคนรอบข้างแล้วมันได้แต่จะสร้างศัตรูเพิ่ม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 เข้าไปเรื่อยๆคุณลองนับดูนะว่าวันนี้ศัตรูของคุณมันเยอะมากขนาดไหน
หลังจากนี้แม็กจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคะหรือว่าปล่อย
ปล่อยปล่อยเพราะว่าเหมือนตอนนี้คนกำลังดูรายการตลกอยู่อะครับอืมเหมือนแบบ acting ก็ไม่ผ่านแล้วอะการเล่นในรายการการเหมือนหมาเห่ากันอยู่สองตัวโอ้หมาเห่าแล้วก็งับแมงวันกินแมงวันเหมือนแบบโยนกระดูกเฟี้ยงใส่กันฟงฟังฟงฟัง
ไม่คิดจะดำเนินคดี
เอาจริงป่ะ ไร้สาระอืมเสียเวลากับคนพวกนี้ครับ ผมมาก็เสียความรู้สึกอยู่แล้วแต่อยากให้คุณไปเคลียร์กันเองเนาะเพราะว่า มันกลายเป็นคุณโป๊ะกันเองอะ เออก็ไปตีกันเองแล้วกันนะครับ
แม็กได้โทรคุยกับทางผู้จัดไหมคะว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ผมไม่อยากจะคุยอะครับเพราะมันเสียความรู้สึกมาก มันเสียความรู้สึกจริงๆ
ก่อนหน้านี้แม็กได้ไปการเซ็นสัญญากับทางนั้นไหมคะ
เซ็นครับแล้วก็คืนสัญญาแล้วพอคืนสัญญาวันเดียวปุ๊บอีกวันหนึ่งผมมีข่าวกับน้องเลย
อ๋อ
อืมว่าสมน้ำหน้าน้องที่น้องติดคุก ก็เขาเป็นเพียงคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ครับ โอ้ในแชทก็มีอะเนาะอืมแต่ว่าผมให้เกียรติก็ ให้มันจบแค่ตรงเนี้ย ทางผู้จัดก็มีบุญคุณกับผมมากมากๆผมรู้จักบุญคุณผมเลยหยุดเพียงแค่นี้ดีกว่า
คลับเฮาส์มันเกิดอะไรขึ้นคะเห็นบอกว่ามีการร้องห่มร้องไห้กันเกิดขึ้นด้วย
ผมร้องไห้เพราะผมรู้สึกว่าผมมีเพื่อน วันนั้นที่ผมเข้าคลับเฮาส์มีคนมาให้กำลังใจผมในคลับเฮาส์อะครับ หกพัน คนอะ ทำให้แม็กปลดล็อก กับการเป็น แอล จี บี ที สักที เหมือนผมได้แบบพูดให้ทุกคนได้ยินว่า มีไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์แล้วอะครับแล้วทุกคนพร้อมที่จะรับฟังผมอะไรเงี้ย ขอบคุณจริงๆที่แบบวันนี้มีเพื่อน เข้าใจแล้วอะครับ ขอโทษแฟนคลับที่น้ำตาไหลอีกแล้ว แต่มันคือความตื้นตันมากกว่าเนาะเราไม่ได้ร้องไห้ให้กับ คนคนนั้นนะครับ มันแบบดีใจมาก คือต่อจากนี้ไปต่อจะให้ต่อให้ผมมันจะโดนคนนี้กัดยังไงอะแต่ผมมีพวกคุณอะก็สบายใจแล้วก็ปล่อยให้เขากัดไปไม่เป็นไร ตอนนั้นที่ผมเขียนว่าเกือบจะได้เป็นนายเอกซีรีส์วาย ดาราตกกระป๋อง มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คนอื่นสร้างให้ผมจนให้ผมต้องโทษตัวเอง ผมเชื่อว่าหลายคนเคยโทษตัวเองแต่การโทษตัวเองอย่าลืมนะว่ามันต้องมีสาเหตุ เคยมี รายการรายการหนึ่งด้วยว่าพูดว่า อ๋อแม็กไหนแม็กเดอะสตาร์อุ้ยมันไม่ดังนี่อุ้ยมันไม่ดังอุ้ยแต่มันเกาะกระแสพิธีกรผู้ประกาศข่าวนี่ คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้ผมก็เจ็บนะแต่ว่าดีที่ผมมองข้ามแล้วหลุด ข้ามผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาแล้วนี่แหละครับถึงบอกว่าเวลาสื่ออะไรไปอ่ะ ต่อให้คุณแบ้อักษรย่อหรือว่าพูดอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบกับจิตใจของคนฟัง เขาก็เสียใจทั้งนั้น
อยากจะฝากบอกอะไรกับเขาบ้าง
ตอนนี้คนอื่นหรือผมหรือทุกคนในวงการสอนคุณไม่ได้ ให้คุณสอนตัวเองแล้วมองกระจกว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกหรือเปล่า แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำ มันเป็นความชั่วแต่คุณกลับมองว่าความชั่วของคุณมันเป็นสิ่งที่ดีก็ทำต่อไปแหละครับเพราะมันไม่มีใครสอนคุณได้แล้วไม่มีใครเอาคุณอยู่แล้วว่า คุณเดินทางไปผิดแล้ว
นอกเหนือจากนี้แม็กมีงานอะไรอีกคะ
อืม ครับ ตอนนี้กำลังมีเอ่อทำเบื้องหลังครับสอนเด็กๆ Wisdom นักเรียนผมที่เนี่ยครับแล้วก็ มีซิงเกิลเดี่ยวครับ จะถ่าย เอ็ม วี ต้นเดือนตุลาแล้วครับผมชื่อเพลงยังไหวอยู่เป็นซิงเกิลแรกในรอบสิบสองปีเนาะใช่ก็อยากฝากผลงานเพลงนี้นะครับเพลงยังไหวอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้มีซีรีส์วายติดต่อมาแล้วประมาณสองเรื่องแต่ว่าก็ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าต้องคิดแล้วไต่ตรองดีๆแล้วว่าจะเซ็นอะไรกันที่ไหนก็จะต้องคิดนิดนึงเพราะว่าประสบการณ์มันสอนเรามาแล้ว ประสบการณ์ล่าสุดมันสอนเรามาแล้วเนาะก็เลยแบบต้องเลือกดีๆไต่ตรองดีๆนิดนึงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เล็งเห็นตรงนี้ครับขอบคุณครับ